สวัสดีครับผมวันนี้ เราจะไป แคมปิ้งกันนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าเรือแล้วนะครับ อยู่ที่ท่าเรือ วันนี้ผมใช้บริการท่าเรือ ราชาเฟอร์รี่นะครับ จากเกาะสมุยไปลงดอนสัก นี้ก็ได้ตั๋วมาแล้ว ได้ตั๋วเที่ยวเก้าโมงนะฮะ ตอนนี้ก็ใกล้ๆจะเก้าโมงแล้ว เดี๋ยวก็ จะได้ลงเรือกันนะครับ เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าคลิปนี้เราจะไปทำอะไรบ้าง ซึ่งเป็นครั้งแรกในชีวิตของผม ที่เอ่อ ไปแคมปิ้งนะครับ แบบแคมปิ้งแบบตั้งใจไปแคมปิ้งแบบจริงๆจังๆนะครับ นี่คือครั้งแรก เดี๋ยวก็มาดูกันว่า เราจะทำอะไรกันบ้างในแคมปิ้ง คืนนี้นะครับ ตอนนี้เรามาถึงอำเภอพิปูนแล้วครับ กำลังเข้าไปที่เอ่อเหนือฟ้ารีสอร์ทนะครับ ตอนนี้อยู่ใน เขตปกครองหมู่ที่ห้าอำเภอพิปูนนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่เราก็มาถึงแล้วครับที่เหนือฟ้ารีสอร์ทนะครับ ตอนนี้ก็ เอ่อกางเต็นท์กันแล้วนะครับ
เอาเอาเอาประตูอยู่ด้านหน้า แจ็คอย่าเสียงดังนะแจ็คนะ
พี่บูมจัดให้ นี่เริ่มจากเต็นท์ตัวเองก่อนเลยนะครับ เต็นท์ตัวผมเองนะครับหนึ่งหลังนะครับ นะครับ นี่พี่ก๊อฟนะครับก๊อฟ ก๊อฟกำลัง ทำอะไรไม่รู้กางเต็นท์นี่เสียโอสุราษฎร์ครับผม มาคนเดียวนะครับวันนี้
เดียวเดียวเดียว
คนเดียวใช่ไหมครับ ไม่มีใครแอบอยู่ในเต็นท์นะพี่
ต้องไปตามมา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ CAN DIE SAMUI ครับ CAN DIE SAMUI
CAN DIE SAMUI นะครับ
ครับผมขอบคุณครับ ดีครับพี่โคก พี่โคกครับ ไม่เจอกันนานเลยครับ
มา
นี่พี่หวานครับพี่เก่งครับพี่หนึ่งครับกำลังกาง
สตอรี่เหรอ
ใช่
ฮะ
ดูนะครับว่าจะสำเร็จไหม
สำเร็จสิ
มือใหม่ทั้งนั้น
ยาวเลยยาวเลย
นี่สวยมาก
เอาเอาเอาเข้าเลย เออ
มือใหม่ครับนี่เป็นครั้งแรก
ดันเข้ามาดันเข้ามา
บรรยากาศดีมาก พี่มีอะไรอ่ะข้างใน อ๋อพี่ดุลนี่พี่ดุลครับพี่ดุล
ร้อนมากเลยครับ
พี่ดุลครับ
ตับแตกครับตับแตก
แต่บรรยากาศดีนะครับแต่ตอนบ่ายมันก็จะร้อนนิดหน่อย แหล่งน้ำสะอาดที่สุดในประเทศไทยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอพิปูนครับตรงไกลๆนั่นก็จะมี สะพานลิงครับไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าเป็นสะพานข้ามคลองครับ อากาศสวยมาก
ยับมานี่เลยยับไปดู ไม่ถ้าเป็นยับมาแทนที่วัดก็วัดไปนี่มันก็ติดยับไปนี่วัดอยู่ตรงกลางเดิม
ก็คือว่าไม่เข้าใจ
วันนี้มันย้ายไง ก็เลยว่าได้มียับไปข้าง
สี่คนกลางนะครับ
ครับผม คาดว่าจะไม่สำเร็จ
เดี๋ยวเราไปดูกันอีกจุดนะครับวันนี้ร้านนี้เป็นพวกเราทั้งหมดเลยนะครับ
จะใช้ ที่ใช้ปลา
โซนอุ้ย โซนนี้อยู่แบบ ริมคลองเลยครับ อากาศดีมากอยากให้มานะครับ บูม
ครับผม
ยิ้มหน่อยสินี่พี่พีทำอะไรอยู่ครับ
แป้งมันกับเกลืออยู่ตรงนั้นเลยนะคะ
นี่ตอนนี้กำลังทำ
ซีฟู้ด
สาวๆกำลังทำซีฟู้ดนะฮะ ปลาหมึกตัวใหญ่มากครับผม
ที่ว่าต้อง เออเขาอยู่ฝ่ายนี้ไง
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
บอกเป็นอะไรนะ
ไม่ได้ไม่ได้มันต้องเร่งไม่มึงมึงต้องให้มันมันเหมือนตอนจี้เหล็กอะจี้เหล็กอะ ให้เหมือนจี้เหล็กอะ เออนั่นแหละ
อ่า
เป็น
ยังไม่ตาย
บายเสียบูมครับ
ได้แล้ว ชิมแล้ว กินเลย ชิมพอแล้ว กินเต้น
ให้สุกหน่อยให้สุกหน่อยให้
ไม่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 
กินไหม ฮะ
ไม่ไม่ไม่
เออไม่ไม่นิดนิดหอม เออสวยเว้ยอันนี้สวยเว้ยสวยมากนิว
เชฟดู
แต่มันต้องหั่น ไม่ได้ ไม่แตก
ความไหม้นั่นแหละคือความหอมพี่
พริกอีกได้ไหม อ่ะหมูพริกไง
หน้าเห็นไหม
เลี้ยงของพี่จูล่วงหน้า
ปั้มจะไล่กูอย่างเดียวเลย คนอื่นเขาอยากให้กูอยู่นี่ปั้มไล่กูจังเลย
พอเขาพูดไว้แล้วใช่ไหมเราอย่าคิดอย่างนั้น เราคิดว่าเราจะไปสบาย ไปสบาย
นี่ก็เช้า วันที่สองครับตื่นเช้ามาก็ พี่ๆเขาก็ตื่นกัน มีมื้อเช้ามี ไส้กรอกแฮมไข่ดาว ตอนนี้ก็รสชาติก็ดีครับเดี๋ยวให้ชมกันครับว่าเป็นยังไงและเดี๋ยวก็จะพาเดินชมว่าพี่ๆเขาทำอะไรกันบ้าง ตอนนี้มีพี่คนหนึ่งครับที่แบบ <laughs> กำลังก็จะกิน
พ้นกับกูเลยเอาบุญ
เดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับมื้อเช้าในวันนี้ครับ เดี๋ยวพี่ก๊อฟจะกินให้ดูครับ
เวรกรรมจริง เอาลงช่องอ่ะไอ้คน
กินไปเถอะพี่ เพื่อแบรนด์แบรนด์ลุงพลยังกินข้าวไข่ดาวหลังบ้านได้เลย นี่พี่ก๊อฟ นี่พี่ก๊อฟกิน กินไข่ดาวริมคลอง เดี๋ยวมาไปแข่งกับลุงพล
ทีนี้มาจ่ายซากุระ
อ๋อนู่นซากุระพี่ปูน
แล้วก็เดินขึ้นไปเลยนะไม่ต้องรอรถ
ไปถึงหอบพอดี
นึกว่าไม่ไกลหรอก
อ๋อยูทูบเบอร์จับแต่เช้าแล้ว
นี่ถ้านี่ถ้าเอารถตั้นมาหน้าก็ขึ้นไปรถ
พี่ลินสวัสดีตอนเช้า
สวัสดีครับกาแฟครับ
ถามดูเลยป้า
ขายขนมปัง
ขนมปังค่ะ
คนขายขนมปังประจำเต็นท์
มาม่าหนึ่งไข่สามไส้กรอก
ปัง
ขนมปัง
ปังค่ะ
นี่เราจะกลับแล้วนะครับ นี่พี่เบิ้มขนของขึ้นแล้วแล้วครับพี่เดินเราจะกลับกันด้วยรถคันนี้นะครับ รอบสามครับรอบสาม
ขนของกลับแล้วครับ
รอบหน้าครับรอบหน้า เลย โชคดี
มันต้องยันหนีแม่ไม่ขึ้น เนี่ย
อ๋อแต่มันถึงเลยนะ
ฮะ
ยังไม่ถึง
ตรงนี้ จะยันตรงนี้อะไร
โอ้ ยอดครับ
ฮะถ้ารถเราลงใจทิ้งไว้นี่เป็นเศษเหล็กไว้